สวัสดีครับนี่ลุงดำครับตะกี้นี่เขาเรียกลุงดำมาดูเขาก็หว่านแห นะ หว่านแหแป๊บเดียวได้ปลาเยอะเลย นะครับนี่ นี่ตอนนี้น้ำไหลอยู่ฝั่งไหลเยอะเลย ตอนแรกลุงดำก็ยืนถ่ายข้างบนบนรถเก๋ง อันนี้เขาบอกตรงนี้ปลาเยอะปลาเยอะ มาดูปลากระโดดเขาหว่านทีเดียวนะ หว่านตะข่ายทีเดียว หว่านตะข่ายทีเดียวก็ปลาเยอะเหมือนกัน นะ นี่ นั่นกระเกงแดงกระเสียนปลา โอ้โหกระทากระทา ไหน โอ้โห ปลากระโดดตรงนี้ เราว่างๆก็จะดูปลากระโดดปึ้งปึ้งปึ้งเลยครับเพราะน้ำไหลแรง มันก็ต้องมีกระพักน้ำ โอ้โหไม่เอาแหมาหวานหรอ
โอ้ น้ำขนาดนี้จะว่าเองเหรอ พี่
หวานเลย โอ้ตรงนี้มันแหล่งน้ำปลากระโดด โอ้โหกระทากระทา ต่อแหเลย ไหนไหนในกระมังเยอะไหมดูพี่เขาได้ปลาเนี่ย โอ้โหไหนได้เดี๋ยวเลี้ยงไปหน่อย โอ้โหปลาสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ประมาณสี่นิ้ว ปลาขาวหางแดง ตอนนี้เขาจะทำนะเรียกว่า ตรงนี้น้ำมันหล่นมาปั๊บตรงเนี้ยมันเป็น เขาเรียกว่าเหมือนมอน้ำปลากระโดดแล้วครับ กระโดดดูแล้วครับดูดูดีแล้วก็จะทำยังไงจะได้ปลา เอาเหล็กยาวๆมาพาดนี้เนาะทำให้นั่นเนาะ เนาะ เอาเหล็กนี่ นี่เราว่างๆกันช่วยรถยกรถมา เอาเหล็กยาวมาพาดนี้เสร็จแล้วนะ ปลากระโดดเยอะเลย ไอ้ทำไอ้นั่นก็ได้เนาะทำตะแกรงไม้ยื่นไปกระโดดนะนะเออแบบเป็นโดโดนะ เอาไม้นี่แหละหลักเนี่ยยื่นไปเนี่ยได้ยื่นไป เอาบอกทำตะแวงยื่นไปเอาปลากระโดดเพียบเลยตรงนี้ นะ โอ้โห โอ้โห นี่นี่ทำแล้วก็ห้อยตะแกรงไว้ข้างบนนะนะ เนี่ย นี่ก็ลงหาปลา กำลังนั่งคิดกันว่า กำลังเขากำลังคุยกันว่าทำยังโอ้ทำยังไงให้ได้ปลา เราสังเกตตรงนู้นนะครับปลากระโดดนะครับ ปลามันได้น้ำใหม่มาจากคลองนู้นด้านบนนะ ประตูน้ำด้านนี้เขาปิดเราก็จะให้น้ำ น้ำเลี้ยวมาฝั่งนี้ประตูฝั่งนู้นปิดก็จะให้น้ำเลี้ยวมาแบบที่ก็ตอกเสาเข็มตรงนั้น นะครับประตูน้ำนี่ตรงนี้ต่อมานี้แล้วก็น้ำก็เลี้ยวมาฝั่งนี้ ครับนี่ แล้วแล้วเราจะทำไงล่ะ โยนนี่ลงไปเหรอ นี่ไม้นี่ไม้นี่ยาวยาวดิ
ต้นไม้
เหรอ โอ้โห อยู่ไกลๆเดี๋ยวเราจะกระโดดไปจับมันในช่วงนี้ หล่นไปตามมัน มันต้องหาอะไร ผ้า มันมันจะกระโดดขึ้นไปตรงนี้ แล้วพอน้ำลงมาแล้วปลาน้ำฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะ ที่ไหลไปกรุงเทพนะไหลเข้าแม่น้ำท่าจีนไหลลงเข้ามาเนี่ย พอไหลลงไปเสร็จแล้วปลามากระโดด โดดขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะไปวางไข่หรือ จะไปหาน้ำต้นน้ำมันไหลไปทางไหน เพราะน้ำเก่ากับน้ำที่ไหลมามันกลิ่นจะไม่เหมือนกันครับกลิ่นของ ของปลาบึงใหญ่นะครับเขาเรียกว่า ปลาบึงใหญ่อะมันจะกลิ่นน้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปลาที่อยู่คลองเล็กจะกลิ่นไม่เหมือนกันครับกลิ่นน้ำไม่เหมือนกัน ที่เซียนปลาเราเล่าลุงดำให้ดูว่า กินปลาแต่ละปลานี่ไม่เหมือนกันกินน้ำนะ เหมือนปลาไอ้เขาเอาน้ำตามบึงใหญ่ๆนะแล้วมันหลอกปลาในในในกระบอกในอะไรอะ ปลาในบ่อลุงเชื่อปลาก็โดดไปหาน้ำบ่อใหญ่หมดเลยครับพอกลิ่นคาวแล้วสัญชาตญาณของปลามันจะรู้เลยว่า กินน้ำบ่อนี้บ่อใหญ่กว้างลึกนั่นนะครับลองดูดู พยายามมองตรงนี้นะครับเนี่ยมองฝั่งนี้กันเนี้ยลุงดำจะจับไว้ว่า มันจะกระโดดปุ๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับผม ลองดูนะ นะครับ ก็โดดอีกแล้วครับเนี่ยปลา ตรงนี้ถ้าเราไม่ยืนดูมันก็กระโดดฝั่งนี้เหมือนกันนะ ตรงนั้นมันมีสว่างไหมไม่มีแล้วโอ้โดดอีกแล้วครับ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับตัวสวยๆนะครับ เออ โอ้โหปลา เนี่ยได้รอบมาหรือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเนี่ยก็เรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สวิงลอย สวิงลอยเขาเรียกว่า สวิงลอยก็บอกลองหาวิธี เขาเรียกว่าไอ้ไอ้นั่นเขาเรียกอะไรดักปลาโจรนี่เขาเรียกอะไรตะแกรงอะไรนะ เขาเรียกว่าดักปลาโจรนะครับตอนนี้ ตะข่ายดักปลาโจรเนี่ย ที่ลุงดาเคยออกไปมันเป็นตะแกรงดักปลาโจร นะขึ้นมา นี่ครับ ยิ่งตอนนี้กระโดดถ้าดึกๆยิ่งกระโดดเยอะนะครับตอนดึกๆมันมืด มืดพอปลาหากินกลางคืนมันจะสวนน้ำไปรับน้ำที่ ที่ไหลแรงกว่า เดี๋ยวครับดูครับเนี่ยปลาโจรครับ แต่ลุงดำก็ได้ดูเฉยๆเอาอะไรไม่ได้เลย นะครับ น้ำไหลแรงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ เอาโดนแล้วครับตาดีๆลองจ้องดูนะครับ ต้องเอาไอ้ตะแกรงเขียวๆใส่ไปนะ สวิงหรือสวิงก็ได้เนี่ยว่า สวิงทำกลมๆใหญ่ๆไปตั้งไว้ตรงนั้นนะ ลุงเขาจะวางตะข่ายหรือจะหว่านแห อันนี้เซียนปลาหนึ่งพอ ถึงรู้ว่าต่อ จะวางตะข่ายด้านในไว้แล้วใส่ปลา แต่ไม่รู้ว่าลุงเขาจะหว่านแหหรือ นะครับ โอ้โหกระโดด โอ้ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะ ทำเล่นลาบอร่อยๆหน่อย <laughs> นะ ไม่ต้องลงทุนลาบนี่แหละดี
ก้อยก้อยก้อยมะนาว
ก้อย
แก้ม
ว่าก้อยมะนาวแซ่บแซ่บ เออ อ่ะ นี่กระทำนี่กระทำนี่อันนั้นเขาหวานแห เจ้ากระทำอันนี้เดี๋ยวจะ
เอา
เอาดิ
วางได้แล้ว
ปลายไม้ใส่ตะข่ายไว้ ลุงเขาไปเอาปลายไม้มาแล้ว
ไปโน่นไปโน่น
เราจะเอา ตะข่ายใส่ไว้พอปลากระโดดถอยหลังก็ติดไป เอาลองมัดดูลองมัดดูหาวิธีดิ เอาลองดูลองดู
ลอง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 
ว่าวิธีไหน
เอ๊ะมาดีๆเด้
วิธีไหนโอ้โอ้ตัวใหญ่เอ้ย เราต้องทำบันไดอยู่ฝั่งนู้นละมั้ง เอาไม้
ขึ้นฝั่งฝั่งนู้น
เออ หาไม้นี่ไปเลี้ยงสักสองอันนะนะ เลี้ยงสักสองอันก็เดินมานะแล้วก็วิ่งใส่นะ โอ้โห คงใช้ได้เว้ย เออก็ท่าก็ท่าอยู่
เรามานั่งฝั่งนู้นแล้วค่อยตักเอาแล้วกระโดดขึ้น
เออพอเวลา
ตักเทียตัวเทียตัวนะ
เอาสวิงเออสวิงรอไว้เลยปุ๊บเลยนะนะ เอาไว้ข้างล่างนี่ก็ได้เด็ดตรงนี้ที่น้ำพุ่งๆกันนะ พอเวลาน้ำตรงนี้เดี๋ยวไว้ตรงนี้พอเวลาพุ่งมันกระโดดไปแล้วเดี๋ยวถอยหลังก็โดนเราเลยนะ เออ โอ้โหจนน้ำไหลมานี่ปลาขึ้นไป
ทำไมหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากลัวมันหาวิธีทำยังไงให้มัน
เอา
มัดนะครับมัดให้มันตะข่ายแล้วก็จะดึง ปล่อยมันไปงี้เหรอ ตอนนี้กำลังหาวิธีได้ปลานะครับตอนนี้ โอ้โหตะข่ายนะครับ นะครับตะข่ายเออ ตะข่าย ข่ายที่นี่เขาเรียกว่าใช้แล้วใช้อีกนะครับ โอ้ย เอาแล้วทีนี้
พี่ก็ดึงนี่ดิ เนี่ยพี่ แกก็ใส่ไปนู่นไหนลูกพี่เขาดึงนี่ถ่าย
ดึงหางไว้เหรอ ลองดูลองดู <laughs> ลองดูเขาเรียกว่าตะข่ายติดอยู่จุดดับ ทำไงจะได้ปลา <laughs> ดูดูน้ำก็ไหลแรง เอาเชือกมามัดปลายไม้ดึงไว้ก่อนไหม นี่ เอา อย่างนี้ลองดู โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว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  แล้ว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 เฮ้ยไปแล้ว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 
ใส่ไปข้างล่างเนี่ยใส่ไปที่นี่แบบปูเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยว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  อ่ะโอ้โหโหเอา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 แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วดูหัวคนเรา จะชนะธรรมชาติไหม นี่ลองดูลองดูหาวิธี
นี่ไงก็ลูกพี่ก็ไม่ไม่รู้เนาะ ไม่มีไม่
ที่จริงลูกพี่น่าจะเอาเหล็กมาพาดให้สักอันนะ ดึงพาดตรงนี้เลยจะได้ไปหาปลาง่ายๆสองอย่างนะ
เราไปบ้าน
เอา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  น้ำไหลแรงมากตรงนี้ลุงดำก็จะพามาดู เขาบอกลุงดำก็ได้ปลาเยอะตรงนี้ลุงดำก็จะพามาดูว่า น้ำไหลอ่ะตัวที่เกาะตรงนี้นะที่ลุงดำถ่ายดูเขาเกาะกันอย่างนี้ นี่เห็นไหม เขาเกาะอย่างนี้เสียบอย่างนี้แล้วกั้นดินให้อย่างนี้ เห็นไหมเกาะ มันจะมีล็อกเขาล็อก นะครับ ล็อกแล้วก็ดึงออกเขาเกาะมันจะมีราง กั้นเหล็กได้ดียาว พอถึงเวลาเขาทำเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเหล็กตัวนี้ออกนะครับ ออกแล้วก็ไปถมดินเหมือนเดิม นะครับตอนนี้ลุงดำก็จะถ่ายในลักษณะว่า ปูนทางน้ำไหลเยอะทางน้ำยาว น้ำไหลไปตรงนี้ยาว เขาเรียกว่าตรงนี้เขาสร้างเสร็จก็เลยให้น้ำหลบที่ฝั่ง
ครับ ไปบ่
ลองดูเด็กนี่ ผู้ช่วยแต่ละคน หาวิธีหน่อย ตรงนี้ก็เรียกว่าน้ำตกมามาแล้วมาแล้วเออตรงนี้ตรงนี้ปลาเนี่ย
เอาเถอะ เฮ้ย ใช่เนี่ย ใช่เนี่ย
ดูดูดู ดูดูดูว่าเขาทำอะไร ดูดูนะครับตอนนี้ ที่ดักปลาโจรครับ ตอนนี้กำลังเอาตะข่ายมาดักปลาโจร
ดูด้วยนะเนี่ย
ปลาโจรกระโดดเรื่อยนะครับตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ลุงดำก็มือสั่นหน่อย นะครับดูปลาโจรตัวสวยๆตัวใหญ่กระโดดถ้าเด็กกว่านี้จะมีปลากระโดดเยอะนะครับตรงนี้ คนมันยืนเยอะแต่ว่า แต่ตรงนี้ที่น้ำฝั่งนู้นนะฝั่งนี้ น้ำฝั่งนี้น่าจะ ตรงนี้น่าจะสูงกว่าประมาณสักสองเมตรนะอย่างเงี้ย สองเมตรหรือประมาณสี่เมตรนะ มันลาดชันไปอย่างนี้ลาดชันจากตรงนี้ไปอย่างนี้นะครับ แล้วปลากระโดดนะปลากระโดดโดดเพื่อจะจะขึ้นไปด้านบนนะครับ พอมันได้น้ำใหม่มา ครับ ปลากระโดดปลาโจรปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวก็น่าละครับดูดีๆปลากระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ นะครับ โอ้โหสองตัว นะครับมาดูปลาโจรครับโอ้โห แต่คนเรามอง <laughs> ว่าทำไงจะได้ปลา นะเขาเรียกว่า ที่ดักปลาโจรตะข่ายปลาโจรอ่าตะข่ายปลาโจรนะ
ยาวไป
ถ้าทำตะข่ายปลาโจรได้หลายตังค์
ทำงาน
แต่ไม่หลายตังค์ได้ปลาหลายตัวโอ้โหกระโดดเลยแล้วครับ ปลาตัวใหญ่กระโดดเหมือนกันนะถ้ากลางคืนน่าจะมีปลาใหญ่เยอะอันนี้ปลาเล็กๆขนาด สามนิ้ว สามนิ้วเราเขาบอกถ้าได้ปลาตัวใหญ่ไหมสามนิ้วสามนิ้วอย่างนี้นะครับนะครับ ไม่ใช่สามนิ้วไม้บรรทัดนะครับเขาบอกปลาตัวใหญ่ไหมถ้าเขาบอกสี่นิ้วเนี่ยสี่นิ้วนี่ครับ ถ้าปลาตัวใหญ่ไหมบอกห้านิ้วก็ตัวขนาดนี้นะครับนี่เราเลยห้านิ้วสามนิ้วที่เขาบอก ตัวสองนิ้วเองตัวนิ้วเดียวนะครับคือนิ้วมือนะครับคนไทยเขาเรียกว่านิ้วมือ ไม่ใช่นิ้วไม้บรรทัดนะครับ ปลายาวเท่าไรอย่างเงี้ย นะครับ บางคนเข้าใจว่าโอ้ปลายาวห้านิ้วโดด นิ้วมือตัวเท่านิ้วมือเอานิ้วมือวัดนะครับ ตัวลำตัวยาวเท่านิ้วมือนะครับ ปลากระโดด
รู้ไม่มีหลงครับ เนี่ย แล้วก็
พอได้ไหมตะข่ายมันขาดเมื่อกี้เขาทำได้หลายตัว นี่ตะข่าย ข่ายมันขาด ข่ายขาดจะสู้ปลาได้ไหม ตะข่ายขาด นะครับ ถ้าเขาทำเสร็จแล้วนะน้ำจะไหลเข้าล็อก ล็อกอย่างนี้ ล็อกอ้อมมานี่ นะครับ
โอ้โห
เฮ้ยไหน โอ้โหปลากระโดดไม่ได้แล้ว น้ำมันไหลมาเลยนะครับ นะครับเขียวงามนี่อยู่ที่อะไรอยู่ที่น้ำเขียวก็อุ่นเท่านั้นนะครับ ปลากระโดดน้ำก็ไหล ครับทำให้ดูเราก็ให้ดูปลากระโดดนะครับ น้ำไหล
โอ้ก็คือเรา
มีวิธีเดียว เอาไม้เนี่ยไปพาดฝั่งนู้นอ่ะแล้วก็ทำสวิงอ่ะตักลอยๆไว้ ฝั่งนี้พาดฝั่งนี้ไม้พาด ทำสวิงกลมๆรอไว้ แล้วปลากระโดดเข้า ก็โดดแล้ว นะครับปลากระโดด อืมปลาเยอะจริงๆนะครับปลาเยอะ ปลาเยอะจริงๆครับปลาเยอะมาก ปลาเยอะจริงๆที่นี่ปลาแล้วไปไหนกลับละ แล้วนี่หวานแหได้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่หวานแล้ว เขาบอกตะข่ายขาดตะข่ายขาดหมดแล้วก็บอกว่าหวานแหอันนี้ไปด้วยทีเดียว ไว้ใช้งานเนี่ย ตะข่ายเขียว โอ้โห เอา
มาละป้าเอ้ย
เอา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 
ครบถึงแล้ว
พอถูกแล้วตะข่ายขาดมาเลยได้ปลานะ นะครับอยู่ฝั่งนี้อันนี้รอ รอคนนิ่งๆว่าปลาจะกระโดดหรือไงนะครับ กระโดดเรื่อยๆนะครับเราสังเกตนะ ครับ คนไหนชอบไปพวกปลากระโดดนะเขื่อนปลากระโดดเนี่ย ทำเหมือนลุงดำก็ว่าอะไรตะข่ายปลาโจรใช่ไหม ตะข่ายปลาโจรเขาก็อาศัยอย่างนี้ตะข่ายปลาโจรได้เยอะนะครับ เยอะลักษณะว่าปลามันกระโดดติดตะข่ายเองเนี่ยพอคนนิ่งๆยิ่งยิ่งกระโดดเยอะนะครับ นะครับลองดูถ้าคนนิ่งๆเสร็จแล้วปลามันก็จะกระโดดเยอะ ครับ เยอะจริงๆนะครับปลาโจร เยอะกระโดดเรื่อยเดี๋ยวรอคนนิ่งสักพักหนึ่งไม่มีคนแล้วปลาจะกระโดดเยอะ เยอะแยะเลย ถ้าตกกลางคืนนะปลามีตัวสวยๆครับ เพราะหนึ่งมันบอกว่าปลอดภัยคือ ความมืดเนี่ยมันจะมาปกคลุมนี่หมด พอปกคลุมเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยปลาก็ไม่กลัว มันก็จะโดดขึ้นสวนน้ำและถ้ามีตะข่ายปลาโจรนะ มาดักไว้ตรงนี้ทำตรงนี้หรือสวิงก็ได้ใหญ่ๆมาลองไว้ แล้วก็เดกเอาไว้พอปลาโจรกระโดดมาปั๊บก็ค้างทันทีเลย นะครับ เพราะตอนนี้ถ้าเงียบๆเสร็จแล้วคนปลาตัวใหญ่ก็ขึ้นมานะครับ ปลากระโดดขึ้นมาตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะครับ นะครับ ตกคืนพอไม่มีแสงไม่มีความสว่างมันเห็นปลาก็จะเริ่มมาเยอะ นะครับนั่นโดนแล้วครับโดน ครับ ปลาก็จะไหลสวนน้ำมากัน นะครับเห็นแต่ปลาแต่ไม่มีปัญญาเอานะครับ น้ำมันไหลแรงมากนะครับ ตะข่ายที่สวนก็เอ้าโหโดดเทียบเลยครับ สังเกตดูดีๆมุมนู้นนะครับมุมนู้นสังเกตดีๆ ปลาก็จะโดดไหลแรงแล้ว นะครับ โดดแรงมาก โอ้ ปลาที่หนึ่งกระโดดที่หนึ่งบางทีมาสิบตัวกระโดดทีเดียวสิบตัวก็มีครับ บางตัวที่แรงเยอะๆนะกระโดดปั๊บเขาจะชิดนะ นะครับตัวซิวตัวสร้อยตัวเล็กกระโดดจังเลย นะครับ เดี๋ยวลุงดำจะขยายให้ดูว่าปลากระโดดเยอะไหม นะครับลองดู นี่กระโดดได้เห็นแล้วครับ ลองดู ปลากระโดด โอ้โหโดดอยู่แล้วครับ โอ้โหลุงดำขยายดู โอ้โหโดดอยู่แล้วครับนู่นนะ กระโดดตึ๊บตึ๊บเลยนะครับผม อ๋อ พอนั่นกระโดดแล้วครับ อ่ะกระโดดอีกแล้วครับ ถ้ากลางคืนมาถ่ายทำผมว่ามาถ่ายคลิปวิดีโอนี่นะ น่าจะเห็นปลาตัวใหญ่กระโดดมาหรือมาอออยู่แถวๆนี้นะครับ โอ้โหโดดแล้วครับเนี่ยเห็นไหม แต่ตัวสวยๆทั้งนั้นครับตัวสวยๆปลา บางคนเรียกว่าปลาขาวหางแดงบางคนก็เรียกปลาลูกนุ่นบางคนก็เรียกว่าปลากระมัง แต่ละคนก็คล้ายๆกันแล้วครับบางคนก็เรียกชื่อไม่เหมือนกัน นะครับ แต่มันกระโดดสวนน้ำนะครับ อ่าโดดเลยแล้วครับดูดูนะ ครับโดด ยิ่งถ้าคนไม่ยืนอยู่หรืออะไรอยู่ในจะกระโดดเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าประมาณหกโมงเย็นนะครับหกโมงสิบนาทีแล้วครับผม ครับหนึ่งปลากระโดด นะครับ แค่นี้นะครับลุงดำพามาดูไอ้ปลาโจรตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ